วันนี้ เราจะมาพูดถึง เรื่องของ ทางผ่านผีประตูวิญญาณ เรื่องของทางผ่านผีประตูวิญญาณ ถ้าบ้านของใคร อยู่ในเส้นทาง ที่วิญญาณผ่าน ก็จะได้เจอเรื่องหลอนๆ เรียกว่าตลอดชาติกันเลยทีเดียว อันนี้เป็นประสบการณ์ของคนเล่าเอง ซึ่งมีบ้าน ที่เคยมีสินแส มาทัก มีพระมาบอกว่าของเราอยู่ในเส้นทาง ผ่านผีประตูวิญญาณนะ ให้ทำการเคลื่อนย้ายหรือให้ หลบ เส้นทาง ซึ่งก็ค่อนข้างจะทำยากหน่อยเพราะบ้านหลังใหญ่และอยู่ในเส้นทางแบบ ค่อนข้างจะ เต็มๆ คือผ่ากลางหลังเลย ผ่ากลางบ้านเลย ซึ่งก็เป็นอย่างที่ เขาเตือนไว้ก็คือ เราจะได้ประสบพบเจอกับวิญญาณต่างๆมากมาย คนที่อยู่ในบ้าน หลังนั้น จะได้เจอ อย่างคนเล่าเองก็คือมีห้องอยู่ข้างล่าง เป็นห้องกระเบื้อง พื้นกระเบื้อง ในห้องจะมีความชื้นสูงมาก แต่ว่าไม่ได้อยู่ติดบ่อ ไม่ได้อยู่ติดน้ำอะไร แต่ว่าในห้อง จะมีเชื้อราขึ้นตามข้างฝา เวลาตอนกลางคืนนอนจะเย็นจะเยือกเลย ก็ เคยเจออยู่ หลายครั้ง ยังมีอยู่ครั้งหนึ่งนั่งเล่นคอมพิวเตอร์อยู่นั่งเล่นเกมอยู่ ก็จะเหมือนมีคน เหมือนมีเด็ก มานั่งบนคอเรา นั่งจน เรานี่ปวดคอปวดเมื่อยไปหมดเลย แทบทนไม่ไหวอ่ะ แล้วก็มีแฟนนี่โดน กลับมาจากที่ทำงาน แล้วก็กำลังนอนหลับไปได้สักแป๊บเดียว ร้องกรี๊ดตื่นขึ้นมา บอกว่ามีคนนอนทับ หายใจไม่ออกจะแย่อยู่แล้ว เราก็เอาพระสมเด็จใส่ให้ ก็ แฟนก็บอกว่าไม่อยากอยู่บ้านนี้แล้ว อยากจะย้ายออกไป ทนไม่ไหวอะเนาะ ก็ จริงๆก็ย้ายออกมาแล้วตอนนี้20 ปีได้แล้ว ทั้งลูกทั้งแฟน ออกมาอยู่ข้างหน้า พ้นจากเส้นทาง ก็แทบจะไม่เจอ แต่ก็ยังมีแม่ที่อยู่ในบ้าน ที่ยังอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้ แต่ห้องของแม่นั้นจะ อยู่นอกเส้นทาง คือไม่โดนนะเนาะแต่ถ้าเดินเข้ามาในกลางบ้านปุ๊บ แม่ก็จะเจอบ่อยมีอยู่ครั้งแม่ตามเข้าไปบอกว่า มีคนเข้าไปในห้องน้ำแล้วล็อกประตู ห้องน้ำล็อกประตูเอง ไม่มีคนอยู่ข้างใน ตอนนั้นก็ตามให้เราปีนขึ้นไปเข้าไปเปิดประตูห้องน้ำข้างใน เราก็ ปีนขึ้นไป แล้วก็เข้าไปยืนแข็งตัวเกร็งพยายามจะเปิดประตูก่อน ห้องน้ำ แล้วก็นึกในใจว่า เรา เป็นเจ้าของบ้านเราต้องการจะ เปิดประตูให้แม่เรา แม่เราจะได้ใช้ห้องน้ำอะไรเงี้ยเนาะก็เลยถึงเปิดได้ แล้วก็ มีน้องสาว น้องสาวก็โดนบ่อยเล่าให้ฟังบ่อยว่า โดน ผีหลอกหลายครั้ง บ่อยมาก แฟนเขาก็เป็นคนธรรมะธัมโมมีพระเยอะมาก พระแกเต็มบ้านเลยพระของน้องเขยเนี่ย แต่ก็อยู่ไม่ได้ ทนไม่ไหวกันทั้งคู่เหมือนกันตัดสินใจ ย้ายสร้างบ้านใหม่ถอยหลังไป เพื่อให้พ้นจากเส้นทางอะเนาะ ซึ่ง ใครที่อยู่ในเส้นทางนี้เนาะอันนี้อย่าง บ้านของพ่อแก่ที่เป็นห้องที่เป็นทางผ่านพอดี ห้องนั้นก็จะไม่มีคนอยู่ ห้องเป็นห้อง ทางที่ผ่านไปก็ห้องเก็บ อัฐิบ้างห้องที่เก็บ โกศอะไรพวกนี้เนาะ ก็จะไม่มีคนอยู่ได้ตรงช่วงนั้น แล้วก็เลยไปหน่อยก็เป็นบ้านของคนแก่2คน ซึ่งก็ แกก็น่าจะอยู่ในเส้นทางนะแต่แกอายุมากแล้วแก่มากแล้วแต่แก2คนผัวเมียอยู่ แบบเงียบๆก็เราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าแกเป็นยังไงบ้างนะเพราะดูเหมือนแกเก็บตัวเงียบเลย แล้วก็มีบ้านข้างๆกันเป็นบ้านของสัปเหร่อ แต่ตอนที่เล่านี่ก็แกเสียชีวิตไปแล้ว อยู่ในเส้นทางเหมือนกันแล้วเลยไปหน่อยบ้านที่อยู่ในเส้นทางที่แกมีหมาเยอะๆ ถ้าคืนไหนที่เหมือนวิญญาณ เหมือนมีคนตายอ่ะหรือที่วัดมีคนตายเงี้ย บ้านแกหมาจะหอนทั้งคืนหมาเยอะด้วยหมาหอนกัน ไอ้เราก็ เรียกว่าโดนบ่อยอะโดนจนชินอะ น้องสาวนี่ ย้ายบ้านถอยไปสร้างข้างหลังเลย เพราะว่า อยู่ไม่ไหว ถึงใส่พระก็เจอ ถึง เราจะทำบุญไปให้ก็ คือไม่รู้ว่าวิญญาณที่ผ่านเป็นใครอะไรยังไงคือไม่ซ้ำเลยเราก็บอก ไม่ได้หรือเราจะ ทำบุญให้เขาก็ไม่น่าจะ เขาเรียกไม่ถูกวิญญาณนะ แล้วก็จะมาให้พบบางทีก็ แม่บอกว่าหม้อหุงข้าวเปิดเอง บ้างเสียงคนเดิน บ้าง ตอนเด็กๆที่เจ้าคนเล่าเองก็เคยโดนนอนบนที่นอนจานบินกลางบ้านเลยกลางเส้นทางเลย นอน หลับไปได้แป๊บเดียวอายุ 12-13 มั้งตอนนั้น ก็ จานบินหมุนเลยที่นอนหมุนเคว้งเลยโอ้โห ตกใจตื่นได้วิ่งเลย แล้วก็ที่เคยเห็นก็คือเป็น ผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ตรงเสาบ้านเสากลางบ้านเลย ซึ่งมันเป็นทางผ่านผีก็คือเราจะได้เจอ เรียกว่าเจอบ่อย ขนาดพ่อที่ว่าแข็งๆตอนกลางคืนไปไหนตรงไหนไม่กลัวผีไม่กลัวอะไรแต่แกก็ ไปสร้างบ้านใหม่อยู่เลยจากเส้นทางไปหน่อยก็คือเยื้องมาทาง ไปเยื้องหลบไปอ่ะ ไปสร้างแล้วก็ไปนอน เหลือแค่แม่คนเดียวที่นอนยังนอนอยู่ ซึ่งแกแก่แล้วอ่ะตอนนี้ ถึงเจอก็คงจะไม่รู้สึกอะไรคิดว่าอย่างนั้นนะเนาะ แต่ถ้าเป็นหนุ่มๆสาวๆนี่ถ้าเจอเส้นทางแบบนี้ เรียกว่า คงจะหลอนกันแบบ ทุกวันเลยล่ะ ถ้าใครมีบ้านที่อยู่ในเส้นทางพวกทางผ่านผีประตูวิญญาณพวกนี้ก็ ถ้ามีเรื่องเล่า เกี่ยวกับเรื่องหลอนๆก็ส่งมา ให้เล่าให้ฟังกันได้นะครับ